สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย นี่พี่เบา อ่าอยู่บริเวณอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม นะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องเข้ามาเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามของอำเภอแกดำ นะครับ ที่พี่น้องเคยรู้จักกันคือสะพานไม้ แกดำนะครับ เป็น สะพานไม้ที่ยาวที่สุด นะครับ ถือว่า ยาวที่สุดในประเทศไทยก็ได้นะครับเพราะมีความยาวเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะครับ เป็นสะพาน เก่าโบราณที่ยังสามารถใช้ได้อยู่คือเก่า นะครับ สำหรับสะพานนี้ตั้งอยู่ ในบริเวณของ อำเภอแจดำนะครับอำเภอแจดำจังหวัดมหาสารคาม นะครับ เป็น อยู่ในในเมืองเลยนะครับ ก็จะเป็น สถานที่ที่เป็นหนองน้ำอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ นะครับ มีพวก นกหนูปูปลานะครับ เต็มไปอยู่พี่น้องครับ เอา จังใดก็แล้วแต่พี่น้องครับ ถ้าจะไปเบิงก่อนจะไปเบิงนะครับ ฝากพี่น้องเฮา นะครับ กดแชร์กด ไลค์ติดตามคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะครับ เป็นคลิปนำเที่ยวนะครับ เป็นสะพานไม้แกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องครับเอาไปเบิ่งได้อย่าลืมกดแชร์นะพี่น้องนะ ชอบ อ่ากดแชร์ติดตามให้แน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิปนะครับ นี่คือสะพาน ไม้แกดำเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่พี่น้องครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ นะครับใหญ่มากเลย นะครับกว้างขวางเต็มไปด้วยดอกบัว นะครับ ดอกบัวบัวโป่ง บัวหลวง นะครับ ตัวสะพานพี่น้องครับอ่าก็จะทอดลงไปยาวพูนไปขึ้นฝั่งทางพุ่น นะครับบ่ได้ไปตรงๆไปอ้อมๆนะครับ อ่า นะครับ อ้อมๆไปยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับอ่าไปพี่น้องไปเบิ่ง ว่าสิเป็นจังไดนะครับ เป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่ นะครับ ยังคง ใช้ได้นะครับ แม้ว่าสภาพจะบ่ดีปานใดก็ตาม นะพี่น้อง นะครับ มาดูมาชมนะครับ ก็ต้องขออภัยจักหน่อยนะครับ ภาพ อาจจะมีการเคลื่อนนะครับบ่นิ่ง เนื่องจากว่า พี่บ่าวก็ต้องถือกล้องไปนำนะครับ ถ่ายทำไปพร้อม มีดอกบัวนะครับ เป็นดอกบัว มีดอกบัวบัวโป่งบัวหลวงนะครับ สีขาวสีแดง นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำหกเล็กน้อย นะครับ ย่ำน้ำน้ำหลากขึ้นมาหลายๆนี่ถึงสะพานเลยครับ แต่ตอนนี้ก็ดีน้อยหนึ่งบ่ทันถึงสะพานถือว่าน้ำบ่ทันหลาย เนาะ นะครับ ลักษณะของสะพานก็เป็นสะพานไม้ ผุพังไปแน่ตามกาลเวลา นะครับ แต่สามารถ ไปได้มาได้นะครับพอสะพานแห่งนี้เพิ่นใส่เชื่อมต่อกันระหว่างบ้านหัวขัวกับอำเภอแจดำนะครับ บ้านหัวขัวกับอำเภอแจดำสามารถติดต่อกันได้ถ้าบ่จังสั้นก็สิอ้อมไปทางไกลพี่น้องครับส่วนสิมาฮอดกัน นะครับหลายกิโล แต่ถ้าลัดอยู่ตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโล นะครับ โอ้สะพานวังนี้ชำรุดจะแล้วพี่น้องครับผม ต้องระมัดระวังสักหน่อยนะครับ เผื่อผ้าหักตกลงน้ำ อืม นี่คือสะพานไม้โบราณที่ เก่าแก่อายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับมากกว่าหนึ่งร้อยปี ความยาวก็ อ่าเป็นกิโลเมตรนะครับ ก็มีการซ่อมแซมนิดๆน้อยๆพี่น้องครับหาไม้มาซ่อม นะครับ ซ่อมบางที่บ่ได้ไม้ดีมันก็พังผุคือเก่า นะครับ อืม ยามมื้อแลง ตอนแลงที่มีอ่าคนมาเบิ่งหลายนะครับมาเที่ยวชมมาถ่ายรูปกัน นะครับ ช่วงนี้ก็สิบ่หลายปานใด เพราะอากาศมันร้อนแดดมันร้อนนะพี่น้องเนาะ อ่าอยู่กับ ท่ามกลางของวัด ดาวบดึง วัดดาวดึงนะครับที่มีโบสถ์สูงใหญ่ยิ่งใหญ่งามตา นะครับ อ่า ไปเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องครับเดี๋ยวพาย่างไปเรื่อยๆเหนื่อยกับพักมีที่พักมีที่นั่ง นั่งพักนั่งเล่นนะครับบรรยากาศดีดี อ่าแดดก็หายแล้วตอนนี้ นะครับ ดอกบัวสวยงามนะครับ ถ้าเป็น ยามมื้อเช้ามันบานนะครับหรือว่ายาม มื้อเช้าอากาศหนาวๆนะครับก็สิเป็นหมอก นะครับ หมอกก็สิเต็มไปเลย นะครับ นะครับนี่คืออีกบรรยากาศหนึ่งของสะพานไม้แกดำของอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม นะครับผู้ใดบ่ทันเคยมาเที่ยวมาเบิงกับมาเบิงเด้อพี่น้องครับเป็นสะพานที่ยาวพอสมควรนะครับเป็นสะพานไม้เก่าๆโบราณเนาะ นะครับยังคงสภาพที่ใช้ได้แต่การใช้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนึงนะครับเพราะว่า บ่ค่อยได้ บูรณะกันนะครับเพิ่นอยากรักษาสภาพแบบนี้ไว้นะครับ บ่ให้ เปลี่ยนเป็นคอนกรีตนะครับพอถ้าเป็นคอนกรีตความสวยงามคน ความคลาสสิกมันก็สิลดลงนะครับ แต่การย่างก็ต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่ง นะครับเพราะว่ามันผุมันพัง นะครับ เออ โอ้เสากระเซ่จักหน่อย <laughs> อ่านะครับแต่ก็ไปได้นะครับใช้ได้ ใช้ได้ไปตลอดเลยนะครับ โอ้ มาดูนะครับก็มีหลายท่าน บุคคลดังๆก็มาแล้ว นะครับบุคคลที่มีชื่อเสียง โด่งดังก็มาเที่ยวมาชมมาดู นะครับแต่ชาวบ้านเขา ไม่ต้องการที่อยากจะปรับเป็นสะพานคอนกรีตนะครับอยากรักษาคงสภาพไว้ ถ้าผู้ใดอยากบูรณะก็บริจาคใหม่มานะครับ เพิ่นก็สิซ่อมเปลี่ยนใหม่ นะครับเป็นสะพานใหม่ โอ้ยพี่น้องยาวครับพอท่านเคืองอยู่ นะพอท่านเคืองอยู่ นะครับ อ่าหนึ่งกิโลเมตรนี่ เพิ่งจะมาแล้ว ยังไม่ครึ่งทางเลยนะครับเป็น สะพาน ไม้ยาว นะครับคดเคี้ยว สร้างย่างคดเคี้ยวนะครับ คดไปโง่มากคืองูลอยน้ำนี่แหละ นะครับเพื่อให้เป็นศิลปะ เพิ่นสร้างมาประมาณ ร้อยกว่าปีแล้วพี่น้องครับสะพานแห่งนี้นะครับ ตั้งแต่สมัยความเจริญบ่ทันมาพุ่น นะครับ นะ ต้องย่างระวังนี่พี่น้อง ครับถึงย่างระวังย่านมันพัง ย่านตะปูทิ่มขากระพองกัน นะครับ ยามมื้อแลงสิมี พี่น้องมา เที่ยวมาชม หลาย หลายนะครับยามมื้อแลงแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ นะครับ ดอกบัว น้ำข้างล่างก็ใสใสพี่น้องใสดี นะครับบ่รู้ว่าสิเลิกหรือ ตื้นส่ำใด โอ้ จุดนี้พัง ไปได้บ่น้อเนาะ ได้อยู่ตี้เนาะ รองรับน้ำหนักได้ไหม เขย่าเขย่า นะครับ จะหักเด้อ อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย นะครับหน้าซ่อมแซม ครับอ่า พี่น้องครับไปบ่ฮอดดอกประเทศนี้ นะครับไกลโพด นะครับเพิ่งจะได้มาได้ประมาณครึ่งทางนะครับให้พี่น้องเขาไปเบิ่ง อ๋อมีรถแมคโครกำลัง อ่าลอก ลอกคลองอยู่ เออ ขึ้นมายิงนกเนาะเนาะ นะครับบ่ละซอยกันรักษาธรรมชาติ นกเป็ดหลายพี่น้องครับอยู่นี่นกเป็ด หลาย นะครับ ครับสวยงามนะครับโอ้ยหุ่นนกเต็มอยู่ นะครับ เดินหน้าอีกนิดนึงนะครับ ครับเป็นนะครับพี่น้องครับโอ้สะพานไม้แกดำบ่ธรรมดาครับ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับที่ยังคงสภาพใช้ได้อยู่ นะครับถึง แม้นว่าจะเกิดการชำรุดจักหน่อยก็ตามนะครับแต่ก็ยังดูดี นะครับยังสามารถใช้ได้นะครับพี่น้องอยาก มาเที่ยวมาชมก็มาได้ครับเด้อนะครับอยู่นี่แหละอยู่อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม นะครับ การนำเสนอพี่น้องเฮานะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับหรือว่าคอมเมนต์มาอยากให้พี่บ่าวไป พาไปจุดใดไปเที่ยวจุดใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับคลิปมื้อนี้ก็เอาไว้ เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิพี่บ่าวสิพาไปเฮ็ดคลิปทางอื่นอีก นะครับบ่ว่าจะเป็นทางวัดทางสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของแต่ละจัง ของจังหวัดนะครับของแต่ละจังหวัด นะครับพี่น้องสามารถติดตามได้โดยกด คำว่าบ่าวสวนจิกเข้าไปนะครับก็เรียกเบิ่งเอานะครับอยู่ใน YouTube นะครับหรือว่าอยู่ในเฟซ นะครับติดตามได้เด้อพี่น้องครับ หาจังพอกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ